Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Campus Variety นะคะ กับครูหวงค่ะ พร้อมกับเรื่องราวสนุกๆนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษดีๆ รวมถึงคำศัพท์ค่ะ ที่เราสามารถที่จะฝึกฝนจากเรื่องราวรอบตัวได้ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเกมชนิดหนึ่งค่ะ ที่พอทุกคนเห็นรูปร่างหน้าตาเนี่ยจะต้องร้องอ๋อทันที นั่นก็คือเกมรูบิกค่ะ
Clap, clap, clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap.
ปกติแล้วรูบิกเขาก็ใช้มือเล่นนะคะ วันนี้เราจะมาดูการเล่นรูบิกด้วยเท้าค่ะ เอ๊ะ การเล่นด้วยเท้ามันจะเป็นไปได้ยังไงนะคะ ปกติแล้วนะคะ ใช้มือเนี่ยก็แทบจะไม่รอดแล้วนะคะ แต่ว่าค่ะ มีคนที่เหนือชั้นกว่านั้นค่ะ เขาสามารถที่จะเล่นรูบิกด้วยเท้า เราไปชมกันเลยค่ะ
Gonna catch on fire. Buried in my soul.
การเล่นรูบิกด้วยเท้าเนี่ยนะคะ มันจะต้องมีการผสมผสานทักษะในหลาย ๆ ส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสมองค่ะ สายตานะคะ แล้วก็เท้า เป็นทักษะที่จะต้อง enhance นะคะ brain foot eye coordination and reflexes ก็คือต้องมีการบริหารทักษะต่าง ๆ เชื่อมต่อกันไปนะคะ
Burning in your eyes.
มีคนที่เหนือชั้นกว่านั้น Amazing กว่านั้นอีกนะคะ เพราะเขาสามารถที่จะเล่นรูบิกโดยใช้ทักษะทั้งทางมือและเท้าไปพร้อมๆกันได้ด้วยค่ะ เป็นไปได้เหรอ เราลองไปดูกันค่ะ
Clap, clap, clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands.
การเล่นรูบิกด้วยมือและเท้าผู้เล่นเนี่ยนะคะต้องมีความสามารถอันยอดเยี่ยมในการแยกแยะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า discriminate หรือใช้คำว่า distinguish ก็ได้นะคะ แปลว่าแยกแยะ
You look at me.
โหมีทักษะในการฝึกฝนเนี่ยขั้นเทพเลยนะคะแต่ทราบไหมคะว่ายังมีรูบิกอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่เหนือชั้นกว่านั้นอีกนะคะ เพราะว่าเขาสามารถเล่นรูบิกนะคะ โดยที่ปิดตาค่ะ เอาผ้าผูกตาไว้เลย เอ๊ะจะเป็นไปได้ยังไงนะคะ เอาผ้าปิดตาเขาก็มองไม่เห็นสีสิ แล้วเขาจะสามารถทำให้สีทุกสีเนี่ยมันมาอยู่ด้านเดียวกันได้ยังไง
Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
Letters in the sky, burning in your eyes. You look at me.
แต่ละคนเนี่ยนะคะก็ต้องมีเทคนิคพิเศษของตัวเอง ทีนี้คำว่าเทคนิคพิเศษเนี่ยนะคะถ้าพูดง่ายๆก็ใช้คำว่า a special technique นะคะหรือเราจะใช้ idiom คำหนึ่งที่แปลว่าทักษะพิเศษนั่นก็คือ secret sauce ก็ได้นะคะ secret sauce เนี่ยนะคะก็หมายถึงมีเทคนิคพิเศษ มีเทคนิคสำคัญที่เป็นเทคนิคเฉพาะตัว
Clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
พอเราเห็นคนที่มีความสามารถเหล่านี้แล้ว ก็อยากจะรู้จังเลยว่า ถ้าเป็นนักเล่นรูบิกระดับโลกเนี่ยนะคะ เขาจะสามารถที่จะบิด shortcut รูบิกเนี่ยนะคะ โดยใช้เวลาเร็วขนาดไหน
On fire, buried in my soul.
ถ้าเป็นนักเล่นรูบิกที่เซียนๆเลยนะคะ ถ้าเป็นระดับโลกเนี่ยนะคะ จะใช้เวลาเนี่ยนะคะประมาณ 3 วินาทีถึง 4 วินาทีเท่านั้นนะคะ
Clap, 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 clap your hands.
เกมรูบิกเนี่ยเป็นเกมที่ให้ประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยนะคะเป็นการฝึกทักษะคิดวิเคราะห์ค่ะ ซึ่งทักษะคิดวิเคราะห์เนี่ยภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า analytical thinking skill ก็คือเป็นการฝึกทักษะทางด้านการคิดวิเคราะห์ค่ะ ส่วนอย่างที่2เนี่ยนะคะสิ่งที่รูบิกเนี่ยนะคะมีประโยชน์ก็คือว่าเป็นการฝึกสมาธิ นั่นก็คือ concentrating skill นะคะรวมถึงทักษะในการแก้ปัญหาค่ะ อันนี้ก็เรียกเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่า problem solving skill นะคะรวมถึงทักษะที่เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะก็คือความคล่องแคล่วในการคิดค่ะ ซึ่งความคล่องแคล่วว่องไวนั้นเนี่ยนะคะในการคิดเราใช้คำว่า cognitive skill
Letters in the sky.
ในทุกๆคลิปค่ะ เราก็จะมีเรื่องราวสนุกสนานนะคะ พร้อมกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าเรียนรู้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และพบกันในทุกๆคลิปที่น่าสนใจนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Buried in my soul, California gold.
Clap, clap, clap your hands. Get funky with it. Clap.